สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะคลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมายจะมาบอกมากล่าวกันเหมือนเช่นเคยค่ะว่าใครหรือลัคนาราศีใดที่มีโอกาสเฮงรวยปังรับทรัพย์รับโชคในวันที่1เมษายนปี 2566 ค่ะทั้งหมดนั้นได้คัดมา6ลัคนาราศีด้วยกันค่ะและก็เหมือนเช่นเคยนะจะไม่ได้มีการจัดอันดับนะคะว่าใครเป็นอันดับ1อันดับ2หรืออันดับ3ค่ะเราจะยกมาและอธิบายกันให้ทราบแต่ละลัคนาราศีเลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 เมษายนไปจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมโดยประมาณค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษว่าทำไมคุณถึงถือเป็นหนึ่งใน6ลัคนาราศีที่มีโอกาสเฮงรวยปังรับทรัพย์รับโชคในวันที่1เมษายนปี 2566 นี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษคะคุณมีดาวพระศุกร์ซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระและเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนินะคะได้โคจรมาทับเนื้อทับตัวของชาวลัคนาราศีเมษตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะกะเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยทีเดียวที่ดาวการเงินโคจรมาทับตัวดาวปัตตนิมาทับตัวนะคะคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินทองได้โชคลาภได้ของมีค่าเข้ามาอย่างแน่นอนรวมไปถึงตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคู่ครองคนรักหรือเพศตรงข้ามนะคะนำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ไม่ว่าจะเป็นเลขวันเดือนปีเกิดพ.ศ.เกิดเลขอายุประมาณนี้นะคะหรือถ้าท่านใดไม่ได้ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีเมษนั้นจะได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนจากเพศตรงข้ามเป็นอย่างดีค่ะรวมไปถึงชาวเมษท่านใดที่กำลังพึ่งคุยพึ่งคบหาพึ่งดูใจกันกับใครบางคนเขาอาจจะนำความสุขหรือว่าความภาคภูมิใจบางอย่างมาสู่ตัวคุณ หรืออาจจะมีการให้ของขวัญนะคะให้เครื่องประดับให้ของมีค่ากับคุณแบบนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นเพศตรงข้ามที่เข้ามาข้องเกี่ยวกับชีวิตของคุณในระยะนี้ก็เป็นไปได้ค่ะไม่พอเท่านั้นนะคะชาวลัคนาราศีเมษยังมีดาวพระพุธที่โคจรเข้ามาทับลัคนาราศีเกิดของคุณในระยะนี้ด้วยดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะและเป็นดาวเจ้าเรือนอริค่ะก็มีเกณฑ์ที่ชาวเมษจะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากคนรอบข้างรวมไปถึงได้โชคได้ลาภจากปัญหาอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นนั่นเองนะคะชาวลัคนาราศีเมษก็ลองไตร่ตรองลองพิจารณาดูในเรื่องของบิลหรือว่าค่าใช้จ่ายหรือใบเสร็จค่าปรับต่างๆที่คุณได้รับในช่วงนี้นะคะเพราะคำว่าอรินั่นก็หมายถึงค่าใช้จ่ายพวกบิลใบเสร็จนั่นเองนะรวมไปถึงการเจ็บไข้ได้ป่วยของชาวเมษค่ะถ้าเกิดใครมีบิลค่าหยุกค่ายาหรือว่าตัวคุณเองเจ็บไข้ไม่สบายนำตัวเลขที่เกี่ยวข้องเหล่านั้นมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคดูได้ค่ะชาวลัคนาราศีเมษคะบางคนอาจจะได้มาในรูปแบบของของสวยงามเครื่องประดับหรือได้เป็นลาภปากได้ทานอาหารอร่อยได้ไปในที่จรรโลงใจก็ได้นะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของดาวพระศุกร์ที่หมายถึงความสวยงามและความรื่นเริงบันเทิงใจนั่นเองค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวเมษค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวเมษทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆเฮงรวยปังรับทรัพย์รับโชคกันทุกคนกันทั่วหน้าค่ะสวัสดีค่ะ